กลับมากับเกมแมวอีกครั้งนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่น Cat of the Cosmos 2 เรื่องยานอวกาศภาค2นั่นเองนะ ซึ่งก็ต่อจากตอนที่แล้วที่พี่บอกว่าจะมาเล่นรอบหน้านะ ก็คือโลกเนาะ ก็จะมาเล่นนี่แหละ อือฮะ เดี๋ยวขอจัดทีมแป๊บนึง โอเค จัดทีมเสร็จแล้วทุกคนนะ ไปเริ่มที่ดาวโลกเลย ดาวโลกเนี่ย เอ้ย ลืมไปต้องเอาตัวนั้นไปด้วย เอานี่ออก เอาไอ้แมวนี่ออกก่อน ไอตัวเจาะโล่อยู่ไหน ช่วงนี้พี่เริ่มเจอตัวเจาะโล่แล้ว บางตัวนี่แบบโล่หนามากเลยนะ โล่โคตรจะหนาเลย บางตัวนี่โล่หนามากนะคนนะ บอกเลย บางตัวนี่โล่มันโคตรหนา ไม่รู้จะหนาถึงไหนอะ เอาต้องเอาตัวนี้ไป ไอ้นี่เจาะเกราะเข้าแล้วคนนะ ไปเริ่มที่โล่ก่อนเลย คนนี้พี่เริ่มเจอแล้วตัวเจาะเกราะหนาๆ เริ่มเจอแล้ว คงไม่เหมือน คงน่าจะเหมือนกับตอนแรกๆมั้ง ไอหมาไส้กรอกมาแล้ว ไป หมาไส้กรอกสองตัว จะเหมือนตอนแรกๆเลย น่าจะไม่มีอะไรหรอกเนาะ ตีไป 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 ตีไปเรื่อยๆ ตัวเจาะเกราะไปเรื่อยกัน เผื่อมีตัวเจาะเกราะ เฮ้ย What the fuck ตัวอะไรเนี่ย แกะเอเลี่ยนอวกาศ หืม มันเก่งขึ้นแน่ๆ เก่งขึ้นแน่ เฮ้ย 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 โล่หนาแท้ เฮ้ย นี่ตัวเจาะเกราะนะเว้ย เรียบร้อย เกราะแตกตาย พี่ก็เก็บสมบัติแล้วนะ Energy หมด งั้นเอาวันนี้ไป sniper ไป โอ้โห ด่านนี้บอสไม่ใช่ตัวปัญหาเว้ย ด่านนี้คือหมาไส้กรอก คือตัวปัญหาต่างหาก แต่ว่าตอนแรกเราต้องจัดให้เยอะๆใช่ไหม แกะไม่ต้องกลัวทุกคน แกะนี่ถ้าโล่แตกก็คือตายแล้วแกะ ต้องป้องกันหมาให้ดี โอเค นี่หมาตีแรงมากเลยคุณ ตีโคตรแรงเลย ดูดิ ตีทีมันก็นั้นแล้วอะ มันตีแคทเทอร์ไลท์พี่ตายเลยเหรอ แรงเกิน ให้งั้นแรงจัดอะ แคทเทอร์ไลท์นี่ โอ้โห ตีเลือดไม่ใช่น้อยๆนะ เรียบร้อย เกราะแตก ทีนี้มันน่าจะบางแล้วทุกคนนะ น่าจะไม่เลือดเยอะแล้ว เด้ง เด้งแล้ว เด้งแล้ว เรียบร้อยตาย บอสมันให้เงินน้อยจังวะ โอ้โห หมาแม่งโคตรดุเลย หมาไส้กรอกเนี่ย ตีฐานก็แรงนะ หมาไส้กรอกเนี่ย ตีให้มันตายใช่ไหม เออ ควรมาตีบ้านที่นี่แหละ ถ้าฆ่าได้สักตัวนึงก็ยังดีวะ เออ เออ สองตัวสวยปะ ปามันไปตบหน้าแม่ง เออ ไปทุบหน้า ไปทุบบ้านเลย เดี๋ยวหมาไส้กรอกแม่งออกมาอีก ทุบบ้านมัน เอ้ย สิบร้อยพันหมื่นแสน เลือดบ้านมัน2-3 แสนกว่าเลยเหรอ เลือดบ้านเยอะเกิน แต่ทำอะไรไม่ได้หรอกนะ เพราะพี่นี่ตีแรงมาก เรียบร้อย เอิร์ธ พลังงานนี่มันโคตรกินเยอะเลย กินมันโคตรเยอะเลย สองตัวนี้ไปมันก็ได้แล้วมั้งในสองตัวเนี้ย ไม่ยากแล้ว เออ ไม่ยากจริงด้วย เฮ้ย แต่ไอจระเข้นี่มันเลือดเยอะเนี่ย เลือดเยอะเนี่ย จระเข้ทำเล่นไป ไม่ใช่ราเมงตบสองทีสามทีเลยเหรอ ไม่ใช่เรื่องแล้ว ต้องใช้ราเมงตบสองสามทีอะ เอ้ย ไอเคเอเลี่ยน ไอเคเอเลี่ยน ไอเคเอเลี่ยนตีแรงแน่นอนชัวร์ๆ เฮ้ย มันตีราเมงสองทีตายเลยเหรอ โอ้โห มันตี one hit UFO UFO นี่เลือดไม่ใช่น้อยๆนะ UFO อะ เลือดเยอะนะเว้ย ราเมงนี่มันตีสองดอกตายเลยเหรอ โอ้โห เวอร์ เวอร์แล้ว มึงเวอร์แล้ว ราเมงนี่เลือดเยอะมากเลยนะ เลือดเยอะมากเลยนะ เลือดเยอะกว่าไซบอร์กอีกนะ กัดสองสามคำแตกนะ โอ้โห เวอร์แล้ว มึงไม่ใช่เล่นๆแล้ว โหดเกินแล้วอย่างนั้นนะ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่เล่นๆแล้ว ไม่กระจอกแล้ว มาแล้ว มาแล้ว กองทัพ กองทัพหมา กัดราเมง โอ้โห มันกัดแรงมากเลย กัดราเมงสองดอกตาย บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้ว กัดราเมงสองทีตายอะ บ้าไปแล้ว มันบัฟมาโหดมากเลยว่ะ เอเลี่ยนดาวเนี่ย ไม่ต้องห่วง พี่เก็บสมบัติมาแล้ว เก็บสมบัติแม็กแล้วด้วย เดี๋ยวพี่มาเก็บ chapter 2ต่อ บอกเลยตีแรงกับเอเลี่ยนดาวแรงโคตรๆอะ แรงจะเอเลี่ยนดาวสู้ไม่ได้อะ มาเลย โห แรกๆมันก็ง่ายแท้ ได้แก๊สมา แก๊สของดาวพฤหัสมา ดาวเสาร์ อันนี้จำได้ น่ารำคาญนะ ตอนแรกๆ น่ารำคาญ น่ารำคาญ ท่านจะได้ตัวละครอยู่ดีที่ราคาต่ำกว่า 300 มาเลยแคตตาไลท์อะ ร่างสาม มันเป็นราคาถูกหน่อย ไม่เป็นไร เอาร่างสองไป เออ สีเลเซอร์นี่น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอะไรดีวะ ราคาที่ราคาถูกๆอะ ด่านนี้มีตัวสีแดงนี่หว่า ตัวสีแดงที่มันสู้กับตัวสีแดงก็จะมี สีแดง จะมีไอตัวไหนวะที่สู้กับสีแดงดีๆอะ งั้นเอาไอ้ซูชิดีกว่า ซูชิไหน เอาซูชิแล้วกัน ซูชิเอาไปแทงตัวสีแดง ด่านนี้มีแรดสีแดงจำได้ แรดสีแดงเยอะ มัน chapter 1แหละ chapter 1ก็แรดสีแดงเยอะ เยอะมากด้วย spawn มันโคตรเยอะ แรดสีแดงเนี่ย อันนี้แรดสีแดงไม่ใช่ตัวปัญหา ไอ้เฮอร์ไลน์ เฮอร์ไลน์นะตัวปัญหาทุกคนนะ ไอ้เฮอร์ไลน์ เฮอร์ไลน์เลยนะ อีคล้ายๆ ไอ้ตัวคล้ายกระรอกนี่ไง มาแล้ว มาแล้ว ไอ้ตัวเนี้ยแหละ ตัวปัญหาเลย ต้องตีให้มันตายให้ไวที่สุด ไม่งั้นมันจะไปอยู่หลังแรด แล้วเราก็จะฆ่าไม่ได้เลยเว้ยตัวเนี้ย แม่งน่ารำคาญตรงนี้แหละ ไอ้เฮอร์ไลน์เนี่ย อุ๊ย ตีแรงแท้ ตีโลเวอร์กูตายเลย ทำเป็นเล่นนะ ตีแรงนะเนี่ย ตีโลเวอร์ตายเลย โลเวอร์นี่เลือดไม่ใช่น้อยๆนะคนนะ เลือดเยอะนะ โลเวอร์เนี่ย เซฟเวอร์ในตัวแบกเขาเนี่ย เซฟเวอร์ตัวแบก เอเลี่ยนมาแล้ว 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 ตี ตีเร็ว ตีเร็ว เฮ้ย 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 จะแพ้ไม่ได้แล้วเว้ย ด่านนี้มัน spawn แรดเยอะมากเลย สีแดงก็เยอะเกิน เอาซูชิตายตอนไหนวะเนี่ย ซูชิเพิ่งตาย โอ้ สีแดงโคตรเยอะเลย โอ้ย สีแดงเยอะเกิน เจ๋งซ่าขนาดนี้เลยวะ เจ๋งซ่าได้ขนาดนี้เลยวะ โอ้โห มากันเป็นกลุ่ม เป็นพี่น้องกันเลย วิ่งกันเป็นหย่อมหญ้าเลยนะไอ้พวกนี้ โอ้ย แล้วแค่ก็ตีไม่โดน เจริญจริงเลย มันตีมันเลือดเยอะจังวะ โอ้โห มันฝูงเลย แล้วตัวมันฝูงวะ ฆ่ากระรอกให้ได้ ฆ่าไอ้เฮอร์ไลน์ให้ได้ ถ้าฆ่าเฮอร์ไลน์ได้คือจบแล้ว เฮอร์ไลน์ไม่ตาย เฮอร์ไลน์มันทำให้ซูชิตายอะ ซูชิต้องไปแทงไอ้แรด แรดตัวปัญหา เอ้ย ตาย ตายแล้วหนึ่งตัว ตายแล้วหนึ่งตัว มา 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 เรียกตัวตี critical มาเลย มาแล้ว มาดิ ดาวเสาร์ โอ้โห ต้องให้พี่เล่นขนาดนี้เหรอเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ย ต้องให้เล่นขนาดนี้เลยเหรอ โหดเกิน ดาวเสาร์เนี่ย ตอนแรกก็เป็นอย่างนี้แหละ เจอดาวเสาร์ครั้งแรกอะเป็นอย่างนี้เลย แม่งก็เล่นยากเกินไปบางด่านอะ ด่านนี้ ข้อแม้เหมือนเดิมไปเลย ดาวศุกร์ แต่ดาวศุกร์ ดาวศุกร์ขอเปลี่ยนแล้วกัน เปลี่ยนจากไอ้ UFO แล้วกัน เป็นไอ้ Awaken บาฮามุตดีกว่า น่าจะดีที่สุด Awaken บาฮามุต ไป จะได้เอาไปตีพวกเอเลี่ยนที่มันเก่งๆ เช่นไอ้ปลาดาวอากาศอะไรเงี้ย ปลาดาวอากาศนี่ก็น่ารำคาญนะ ปลาดาวอวกาศอะ ดาวศุกร์ wins ส่ง Seafarer ไปก่อน ส่งก๋วยเตี๋ยวไป ส่งโรเวอร์ไปแค่นี้แหละ ไอ้พวกหมาดาวคงไม่เก่งหรอกไอ้พวกหมาเอเลี่ยนคงไม่เก่งหรอกพี่เก็บสมบัติมาเยอะมากเอเลี่ยนน่ะ เฮ้ยไม่ตายเหรอ เฮ้ยเก็บสมบัติตีแรงเอเลี่ยนนะเว้ย โอ้ตีมันโหดขึ้นว่ะเอเลี่ยนนี่โหดขึ้นว่ะ จำได้พี่เก็บสมบัติมาเยอะมากเอเลี่ยนน่ะเอเลี่ยนธรรมดาเก็บมาเยอะมากนะ โอ้โหมันตบโรเวอร์พี่ตายโรเวอร์นี่เลือดเยอะนะ โรเวอร์เลือดเยอะมากนะทุกคนมันตายง่ายขนาดนี้เหรอ โอ Seafarer กระเด็นอะ Seafarer ยังเด้งอะโอ้ย survive แล้วอะ โหดเกิน มัน buff มาเท่าไหร่วะเนี่ยอยากรู้มากเลย ไอคนทำเกมมัน buff มาเท่าไหร่เนี่ย มัน buff มาเท่าไหร่วะมันตี โรเวอร์เลือดเยอะขนาดนั้นอะแล้ว Seafarer นี่บอกเลยเลือดเยอะมากนะ Seafarer เนี่ย มันตีเด้งเลยเหรอโอ้โหไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว Seafarer นี่เลือดเยอะมากนะทุกคนนะ โอ้โหมันโดนตบทีเดียวนี่ survive เลยเห็นไหม มัน buff มาเท่าไหร่วะเนี่ยไอเล่นดาวเนี่ย มัน buff มาโหดมากแล้วมันตี Seafarer ทีแม่งตายอ่ะ ตี Seafarer ทีแม่ง survive อ่ะโหมันไม่ใช่ธรรมดาแล้ว โหมันตีที Seafarer ใช้ survive อ่ะไม่ใช่แล้วมึงไม่ใช่แล้ว damage มึงเท่าไหร่เนี่ยกี่หมื่นเลยเหรอเป็นหมื่นเลยเหรอ โอ้โหอย่างนั้นก็โหดนะทุกคนนะ มัน buff มาเยอะมากเลยอะ เรียบร้อยดาวศุกร์จบแล้วนะทุกคนจบแล้ว ได้สมบัติด้วย ได้สมบัติตีเอเลี่ยนแล้วใช่ไหมเอเลี่ยนดาวอะ ใช่ปะ นี่ไงสมบัติตีเอเลี่ยนดาวแรก ได้มาแล้ว ต่อไปดาวพุธ ข้อแม้ใช้ได้20ตัวโอเค เอาโรเวอร์มาเหมือนเดิมโรเวอร์เหมือนเดิม เอาซูชิออก ไปเอาเครสอีลิเซอร์มา ไม่ใช่เคสวอล ไปดาวพุธ ดาวพุธนี่น่าจะเฉยๆอะ ดาวพุธมันเป็นน้ำเหรอมันเป็น หินแห้งๆแรงๆไม่ใช่เหรอ ดาวพุธมันไม่ใช่อย่างนี้นะทุกคนนะดาวพุธมัน ไม่ใช่นะทุกคนนะดาวพุธอะ ดาวพุธนี่ต้องเป็นดาวที่ร้อนนะทุกคนมันอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดนะดาวเคราะห์เนี่ยดาวเคราะห์ตัวนี้อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุดแล้วก็เล็กที่สุดในดาวเคราะห์ด้วย แต่ในเกม Battle Cat แม่งดัน ช่างมันเถอะ พี่เอาอะไรมากกับเกมแนวนี้ไม่ได้หรอกเฮ้ยแกะ ตัวตีตัวเจาะเกาะมาก่อนเลย แม่งแกะ ถ้าเกาะมันแตกเมื่อไหร่แสดงว่ามันตายแน่นอนนะคนนะเลือดมันน้อยแกะเนี่ยแต่แค่โล่มันต้องโล่มันหนามาก แกะโล่หนาคนนะเราเอาตัวเจาะเกาะ เรียบร้อย เกราะแตกแล้วนะ เลือดบางมากเลย ให้เลือด เรียบร้อย เห็นไหม เกราะแตกทีมันตัวแตกเลยทุกคนนะ พี่ไม่อยากรู้ว่าบาฮามุตที่สามารถเจาะเกราะไอ้แกะได้เปล่า เจาะได้ไหม อุ๊ย เจาะไม่เข้าอ่ะ โล่มันหนามากเลยนะทุกคนนะ เจาะไม่เข้าอ่ะ คิดดูนะ บาฮามุตตบแรงมากเลยทุกคนนะ ตบโคตรแรง ไม่ตาย โอ้โห มันโล่หนามากเลยนะแหละ ไอ้แกะเนี่ย บาฮามุตตีแรงขนาดนั้น มันเจาะไม่เข้าอ่ะ บาฮามุตตีแรงยังเจาะไม่เข้าอ่ะ ที่เรียกว่าตีแรงขนาดนั้นอะ แรงกว่าเขี้ยวกุดอะ บาฮามุตที่ damage พอกับเขี้ยวกุดนะ ยังเจาะไม่เข้าอ่ะ สุดยอดจริงๆอ่ะ โอ้โห แกะมันเลือดเยอะป่ะ เรียบร้อย ดีพี่เก็บไอ้แมวนี่มาแล้ว ตีเจาะเกราะ มาซัน ซัน ซันต้องเจออะไรแปลกๆแน่เลย พิศวงเนี่ย ซันอะ มาดวงอาทิตย์ เพลงดวงอาทิตย์มันก็มันเหมือนกับไอ้ดาวพฤหัส ดาวอังคาร ดาวเสาร์อะไรอย่างเงี้ยแหละ มันเหมือนกันนั่นแหละ ดวงอาทิตย์ที่จำได้ chapter แรกเจอไอ้หัว ดังนั้นพี่ต้องเอาฮันโซไป เพราะว่าฮันโซกัน stun ไอ้หัวมันมีโอกาสที่จะ freeze ด้วยนะ เพราะนั้นต้องเรียกฮันโซมา ไม่รู้ว่า chapter 2มีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า มีอะไรแปลกใหม่หรือเปล่า โอ้ย จระเข้ spawn เยอะขึ้นว่ะ นี่แหละความแปลกใหม่ของ Cat of the Cosmos มีแค่นี้ทุกคนนะ chapter นี้ แปลกใหม่คือมีแค่นี้ เดี๋ยวพี่ต้องเอาตัวจกก่อน เดี๋ยวแม่งมีแกะทุกคนนะ แกะแม่งโล่หนามาก แล้วฮันโซไปตีอ่ะ ไอหัวน่าจะ ไอหัวมันตี freeze ฮันโซมันกัน freeze ทุกคนไม่ต้องกลัว ไอหัว โอ้ย ตุน ไอตุนนี่แก้ว ไอตุนเปรตนี่แก้ว ไอตุนนี่แก้ว โอ้ย แล้วมันไป combo กับไอ้ด้านหลังอยู่เลย ไอหัวอีก โอ้ my god ตี โอ้ ไปตีโดนไอ โอ้ my god อะไรวะเนี่ย freeze เลย โอ้ บางมันแตก ไอหัวจะแตกแล้ว ฮันโซฟันทีเดียวก็แตกแล้ว เอาไม่แตกเหรอ เลือดเยอะเนี่ย โอ้ย ไอหัวเลือดเยอะว่ะ ตีไป กัน freeze ไป ลูกน้องมันเอาขวางอะ ลงมันขวางอ่ะมันฮันโซตีหัวไม่โดนวะ เฮ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเกินไปแล้วมึงอ่ะอุ้ยวาร์ปฮันโซอีก ไอ้ตุ่นนี่แม่งวาร์ปอีกโอ้ยขวางว่ะ อ้าวฮันโซไปตายแล้วเหรอมันไม่ตายก็ตายแล้วตกใจหมด มันไปไกลๆที่แมวน้ำเนี่ยโอ้ย ขวางไอ้ตุ่นก็ขวางไอ้ตุ่นน่ะ ที่บอกแล้วคนนะถ้าตุ่นอยู่เยอะมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนนะ เป็นอย่างนี้เลยทุกคนนะ เอาดีวะ ตีฮันโซตีหน่อยโอ้ยฮันโซตายแล้วมันเนี่ย ยังไม่ตายยังไม่ตาย หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เออหัวตายทีนี้มึงไอ้ตุน ไอ้ตุนร้ายต่อไป ฮันโซตายแล้วคนนะฮันโซตายแล้วตัวไอ้ตุนมันวาร์ปไง มึงวาร์ปที่คุณอีกเหรอไอ้ตุน แม่ง ตัวป่วนของจริงวะ เออ critical ไปสวย โอ้ไม่ดวงอาทิตย์มาเล่นนานแท้วะ สมที่เป็นดาวเลิศจริงๆดาวเลิศ เล่นนานที่สุดแล้วมั้งเนี่ยในดาวเคราะห์เนี่ย ดวงอาทิตย์เนี่ย ดวงอาทิตย์นี่เล่นนานนาน แล้วมันจะวาร์ปอีกนานไหมเนี่ยโอ้ย วาร์ปจะขยันวาร์ปจังไอ้ตุ่นเนี่ยเออ ที่บอกแล้วคนนะตุ่นอยู่รวมกันเมื่อไหร่ น่ารำคาญทันทีนั่นไงมันวาร์ปอีกมัน ตีด้านหลังมันลอยหลังนะคุณนะ เออตีบ้านได้แล้วเออ ดวงอาทิตย์ จบ จบไปแล้วเล่นนานจะเกินด่านเนี้ย ต่อไปดาวยูเรนัส อันนี้ก็โอ้โหด่านนี้ก็โหดนะเนี่ย8 ดาวเดี๋ยวความยากเนี่ย เท่ากับไอ้ด่านบาฮามุดเลยนี่หว่าบาฮามุดก็8 ดาว ไอ้ด่านนี้มัน1ออลลี่นี่หว่า ต้องจำกัดตัวให้ดี ด่านนี้จำได้ว่า chapter แรกเจอหมูป่าเอเลี่ยนทรงกะลาผมอะ เอาไอ้นี่มาแทนเชือกขุดแล้วกัน เอามานี้อ่ะ มันจะเล่นได้ หวังว่าจะเล่นได้ ด่านนี้มันยากตรงกับหมูป่า มันต้องเอาซีเฟเลอร์ไป stun ไป freeze แล้วให้ฮันโซตี น่าจะได้ฮันโซเลือดเยอะไงไม่ต้องกลัว ด่านนี้แค่ลูกน้องต่างหากลูกน้องตัวปัญหาต่างหาก ด่านนี้มีข้อแม้ใช้1ออลลี่ ที่เคยเจอข้อแม้นี้มาหลายไม่กี่รอบไม่รู้กี่รอบแล้วข้อแม้เนี่ย บางด่านนี้มันเล่นยากนะบางหัวข้อนะแล้วมัน ชอบไปอยู่ด่านยากๆอะบางด่าน อันนี้ถือว่าง่ายอยู่นะทุกคนนะ เจอหมูป่าตัดตรงผมกระลาคอกนะ ตีเข้าไป เอา Seafarer สักสามตัวน่าจะโอเคแหละเนี่ย Seafarer สักสามตัวทุกคนนะ Seafarer สามตัวนี้คิดว่าโอเค โอเคมากเลย ถึงตีบ้านดิไอ้หวย ก็รู้อยู่มีตัวอะไรอะ โอ้ มาแล้ว หมูป่าตัดลมผมกะลาคอก อย่าเพิ่ง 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 เออ สวย freeze ก่อน freeze ก่อน Seafarer freeze ก่อน freeze ก่อน โอ้ย ไอ้พวกหมาตำรวจมันก็มาขวางตอนนี้วะเนี่ย freeze ก่อน เออ freeze ก่อน freeze ก่อน freeze ก่อน Seafarer สักสามตัวโอเคเลยเนี่ย แต่มันขัดขวางไงเดี๋ยวปัญหาเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย ไอ้พวกสีเนี่ยหมาดำกับไอ้หมาอวกาศมันมาขัดขวางไงเดี๋ยวปัญหาเนี่ย โอ้ย Seafarer survive แล้ว freeze หน่อย Seafarer freeze เออ freeze freeze อีก freeze อีก อย่าเพิ่งมาขวางให้หมาตำรวจไปไกล เออ เออ freeze นี้แหละ สวยสวย เดี๋ยวจ้างมาอีกตัวนึง เออ ลางสารนี่มันดีจังวะ Seafarer freeze บ่อยมาก อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ เออ เด้งแล้ว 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 เด้งทีเดียวลูก ทีเดียวมันก็ตายแล้วสิ ไอหมูป่าตัดทรงหมูกะลาคอกนะ มึงตาย มึงมีลูกน้องมึงก็ตาย มึงไม่มีลูกน้องมึงก็กลายเป็นหมูกรอบ กะเพราหมูกรอบนั่นแหละไอหมูป่า เออ มึงมีลูกน้องมึงก็กลายเป็นกะเพราหมูกรอบให้กูซะ หมูป่า มันไม่ยอมอ่ะ เออ freeze อีก ฮันโตตีแรงมากนะเว้ย มึงไม่ตายเลยเหรอ ฮันโตตีแรงมากเลย เออ ตายเรียบร้อย กะเพราหมูกรอบจานหนึ่งเสิร์ฟแล้วครับผม หนึ่งจานมาเสิร์ฟให้ลูกค้าแบบอร่อยอร่อย ตัด แล้วก็มีทรงผมกะลาคอกด้วยนะ กูจะได้จานหนึ่งแม่งโคตรลำบากเลย นี่กูจ้างคนทำก๋วยเตี๋ยวมาไม่รู้กี่คนเนี่ย สาม สี่ ห้า หกคนเนี่ย โอ้โห กว่าจะทำกะเพราหมูกรอบเสร็จ กว่าจะทำเสร็จลูกค้าออกก่อนทุกคนนะ เออ ดาวเนปจูน คุ้นๆ นะ มันจะเจอไอ้แกะ ไอ้แกะ ไอ้แกะเวรนั่น ไอ้แกะ เอาตัวเจาะเกราะมา ถ้าไม่เอาตัวเจาะเกราะนั้นมันตีไม่ได้ยังไง แกะจริงด้วย จำได้ดี โอ้ แกะหลายตัวแล้วนี่จำได้ แกะหลายตัวเลย มันไม่มาใช่ไหมกอริลลา โอ้ มาแล้ว ไม่น่าพูดเลย มันพูดทีมันมาทีเลย ไอ้แกะ ไอ้แกะสองตัวอยู่ โอเค อยู่ว่าง่ายอยู่ ถ้าเจาะเกราะเข้าก็จบ จะบอกพี่ต้องไปอัปเกรดไอ้แมวอวกาศอะ เพื่อให้มันตีเจาะเข้าแล้ววันฮิตไอ้แกะตายใช่ไหม ใช่ไหม ต้องไปอัปเกรดใช่มันใช่ไหม ตอนนี้ต้องฆ่าไอ้กอริลลาให้ได้เว้ย แกะไม่ใช่ปัญหาเลยตอนเนี้ย อ่ะฆ่ากอริลลาได้คือจบ จบเลยทุกอย่างจะจบทันที เออ ฟีดสวยสวยมาก ฟีดแต่สวยชอบเหลือเกินฟีดเนี่ย ฟีดฟีดฟีดเอ้ยฟีดสวยมาก แกะเพิ่งเข้ามาใกล้ไกลไปไกลๆก่อน แกะเนี่ยไปไกล เออจอกเกาะ เอ้ยอย่าเพิ่งตายนะเดฟเลอร์ เออ เรียบร้อยนี่มึงตายแน่กอริลลาเนี่ย ฟีด นี่เรียบขึ้นเรียบร้อยทุกคนมาดิแกะ ไม่มีลูกน้องมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วไอ้แกะ โล่มันถ้าเราเอาตัวละครเจาะเกราะมันก็ทำเลยเราไม่ได้เลยไอ้แกะเนี่ย รู้จุดอ่อนและจุดอ่อนในแกะคือมันบางมากคุณนะ ถ้าเราเจาะเกราะมันเข้ามันตายแล้วนะคุณนะเจาะเกราะไป เรียบร้อยโดนตีไปเรื่อยหักคอตายคุณนะ ตีบ้านเลย easy ด่านนี้ easy ด่านโลกแม่งยากกว่าอีกนะด่านโลกแม่งยากกว่าอีกเจอหมาไส้กรอกตบตายเลยนะ สมบัติเอเลี่ยนดาวไม่คิดว่าเก่งนะเนี่ยเอเลี่ยนดาวแม่งเก่งขึ้นมากเลยเอเลี่ยนดาวนี่พี่ว่าโหดนะ โอ้โห ไททันด่านนี้ไม่มีข้อแม้ดี เล่นง่ายๆหน่อยทุกคนนะโอ้โห แล้วด่านนี้มีแต่ข้อแม้ข้อแม้มันโคตรเยอะแค่เอาแต่คอสมอสอะ เยอะมาก เยอะไปไหนก็ไม่รู้แค่เอาแต่คอสมอสอะ ใส่บอมา ด่านนี้คงไม่มีหรอกนะทุกคนนะคงไม่มีแต่นะไอด่านไททันเนี่ยไม่ใช่ดาวเคราะห์หลักนะคนนะ ด่านไททันไม่ใช่ดาวเคราะห์หลัก ด่านโลมาคนนะ <sighs> สบายใจ สบายใจ
And powerful knockback abilities.
เฮ้ย ตัวอะไรวะนะปลาโลมาเหรอ ใช่ปลากระเบน ปลากระบูโลหนาได้เชี่ยเออปลากระเบนเรียกว่าคิดว่าเท่มากเหรอ ปลากระเบนมาดิคิดว่าเก่งอ่ะเหรอถึกแค่ว่า แค่ปลากระเบนโคตรถึกเลย ไปไกลปลากระเบนไปไกล นี่พี่สมาร์ทนี่ว่ะพี่สมาร์ททำอะไรตรงเนี้ย พี่สมาร์ทไปอยู่โลกไปไม่ต้องมาอยู่นี่ พี่สมาร์ทต้องโคตรเก่งเลยเอาตายแล้วพี่สมาร์ทตายแล้ว เฮ้ยเอเลี่ยนหมูเอเลี่ยนอย่าเพิ่งตีไอ้นี่ตี wave โอ้ยสมาร์ทโอ้ตีสมาร์ทเราเจอโอตีสมาร์ทขอสมาร์ทกินหน่อย ตอนเนี้ย ขออะไรก็ได้ให้หมูมันตายสักทีเถอะโอ้โหโคตรเหนื่อยเลยหมูเนี่ย อย่าเพิ่งตี wave ไอ้หมู โอ้ย wave ขยันตี wave เหลือเกินนะไอ้หมู ไม่ตายแล้วด้วยด่านนี้ไม่ตายหมูไม่ตายง่าย ฮ่าฮ่ากินโดน stun ยังไงหมูทำอะไรไม่ได้แล้วเว้ยโดน stun อยู่ ฮ่าฮ่าข้าในวางแผนอย่างดีจัดการหมูปิ้งหมูกรอบหมูอะไรก็ช่างอะหมู เว้ยพูดทำไมวะ หมูเค็ม ไปตีเลยใช่จบบ้านเลยเดี๋ยวแม่งปลาลงมาพี่สมาร์ทมา โอ้มันตีสมาร์ทมาแม่งโหไม่ให้มาไม่ให้ซุ้มไม่ให้เสียงเลย แม่งใส่กระเป๋ามาเลย จะให้เรากินสมาร์ทอะดิโอ้โหบอกดีก็ได้ไม่ต้องว่ายน้ำมาหาบ้านเลยหรอกเนาะเออ ต่อไปพลูโตพลูโตเดี๋ยวค่อยมาต่อคลิปหน้าแล้วกัน โอเคทุกคน แค่นี้แล้วกัน bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม